เจ๊ติดเล่า
3 2 1 สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
โอ้ไอ เด็กเวรเอ้าสวัสดีแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะต้อนรับเข้าสู่รายการของเราเจ๊ติดเล่า กับคอนเทนต์นี้นะหลากหลายเรื่องราวที่เราไปหาข้อมูลมา
ครับ
ครับผม
แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ทั้งในอดีตปัจจุบันแล้วก็การคาดการณ์ในอนาคตในบางคลิปด้วย
ครับผม
นะจ๊ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ให้เจ๊ดำและทีมงานด้วยแล้วกันนะจ๊ะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของพวกพี่พรีลิเวอร์พูล
อืม
ไม่อยากพูดยาวแล้วเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยหายใจไม่ค่อยทัน <laughs> เกือบขาดใจหลายทีแล้ว
ครับ
เพราะว่าสี่แชมป์ก็หายไปนะแต่ไม่เป็นไรหรอกก็พรีเมียร์ลีกก็โอเคนะ
พรีเมียร์ลีกก็ มันจะไม่พลาดใช่ไหมเนี่ย เริ่มเสี่ยวแล้วเนี่ย
แล้ว ประเด็นสมมติว่าคลิปนี้ออกนะแล้วเจออาร์เซนอลไล่สัก6 แต้มนี่
ตามมาเสี่ยวแล้วเนี่ย
โอ้โหเสียวเหมือนกันนะแต่ไม่หรอกไม่พลาดหรอกช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้นะกับพี่พรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้เล่นที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูล
ใช่ ครับ
แล้วย้ายออกไป
ครับผม
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติการย้ายทีมของนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากแต่วันนี้เราหามา7ผู้เล่นที่เสียใจในภายหลัง
ใช่ ครับ
เพราะพวกเขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลไป
อ่า
เหมือนประมาณว่า เอาพูดง่ายๆคือเหมือนความรักก็เลิกกับคนนี้เพื่อจะไปคบแฟนใหม่ปรากฏว่า
อืม อันใหม่ไม่ดี
คนนี้ดีกว่านี่ว่า
แน่นอนอยู่แล้ว
คุณเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม อ่ะเราข้ามไปเลยถ้าขนาดนี้คุณมีไหมคุณเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมก่อนที่คุณจะมาแต่งงานไปแล้วเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่นะ
อืมก็คือใช่ครับ
ไม่ต้องถาม
เรื่องขา
<laughs> ไม่มีนะ วันนี้เราพามา7คนนะจ๊ะคนแรกไปกันที่ซาดิโอมาเน่
ผิดซาดิโอมาไหม
เฮ้
โอ้นัดกันอีกแล้ว
เป็นตัวรุกทีมชาติเซเนกัลนะครับผม
อ่า
เซเนกัลหรือเซเนคันดูดีๆ
เซเนกัล
อ๋อโอเค
ที่ย้ายมาจากนักบุญแดนใต้เซาแฮมป์ตันครับผมมาอยู่หงแดงในปี
จ้า
2016 และถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่ามากๆเพราะว่านับตั้งแต่ย้ายมาก็กลายเป็นคนสำคัญที่ช่วยให้หงแดงนั้นมีเกมรุกที่อันตราย
จ้า
ก็คือสามประสาน
SMF
ใช่
SMF
เอ็ม
ซาร่ามาเน่เฟอร์มิโน่
SMF ก็คือหินเหล็กไฟนี่
ไม่ใช่
สามประสาน
ก็คือมาในยุคของเจอร์เก้นคล็อป
จ้า
ก็คือก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งใน top ของโลกได้เลยนะครับ 3คนนี้
โอ้ก็คือในยุคของ JK เนี่ยฤดูกาลแรกอาจจะลองผิดลองถูกมาปี2นี่เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วหลังจากนี้ต่อยอดนะได้ทุกแชมป์
ใช่ ใช่ครับผมแต่ปัญหาก็คือสปอตไลท์ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปโผล่ที่บังโมเป็นซะส่วนใหญ่
โอ้ มันอยู่ยักษ์นะยักษ์เอวนะโบนัสซ่านะ
ใช่ครับผมซึ่งพอถึงช่วงที่ต่อสัญญาเนี่ยกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลก็คือแบบไปทุ่มให้กับซาร่ามากกว่ามานี่
เรื่องนี้มันเป็นประเด็นก่อนหน้านั้นด้วยนะถ้าหลายคนจำกันได้ก็คือคู่นี้เขาจะมีปัญหากันในสนามอยู่บ่อยๆ
ใช่ครับ ใช่
ทำไมไม่ส่งให้เรา
มีจังหวะวินกันด้วย
มีจังหวะที่แบบมาประจันหน้ากันเพื่อนต้องมาแยกก็มีหรือจังหวะช็อตโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วไปงองแงใส่เยนคล็อปก็มีทั้งสองคนเลยนะซึ่งมันไม่ได้แปลว่าแบบเขาไม่ชอบกันแต่ว่ามัน
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่
อารมณ์ในเกมอารมณ์ในเกม
ต้องมีอ่ะมันต้องมีเนาะ passion ในเกมอะไรแบบเนี้ย
ทีนี้พอแบบมันไปไม่ได้ก็เลยต้องมาเขาอ่ะต้องย้ายทีมไปที่บาเยิร์นมิวนิก
จ้า
ในปี 2022 เพื่อค่าเหนื่อยที่มากขึ้น แล้วก็ออกไปหาความท้าทายใหม่ๆแต่กลายเป็นว่า ก็มีปัญหากับซาเน่ด้วย แล้วก็ฟอร์มก็มีอาการบาดเจ็บเข้ามา ฟอร์มก็ไม่ได้ปังด้วย
คือไอ้ปัญหากับเลอรอยซาเน่เนี่ยซึ่งชื่อแม่งใกล้กันมากนะ
ใช่
มาเน่กับซาเน่นะ
ตำแหน่งก็ไอ้นี่กันอีก
ไอ้มาเน่นี่ชอบมีปัญหาคนชื่อซานะ
ทำไมครับ
อ้าวลิเวอร์พูลก็มีปัญหากับซาร่าไงย้ายไปก็มีปัญหากับซาเน่อีก
ใช่
จะมีไหม
เออไม่น่ามีแล้วล่ะเพราะถ้าย้าย
ไปซาอุก็จะมีกับ
เออว่ะเออย้ายไปซาอุ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีปัญหากับซาสี่
นี่ซาสี่ก็เหมือนยาหม่องเป็นน้ำอะไรอ่ะ <laughs> เออก็ย้ายไปบาเยิร์นซึ่งตอนนั้นเนี่ย นี่แฟนลิเวอร์พูลเขาน่าจะจำได้
ครับผม
ฤดูกาลนั้นที่มาเน่ย้ายออกไปเนี่ยลิเวอร์พูลก็ตุปัดตุเป๋
ใช่
ใช่ไหมที่มีคนบอกเอ้ยเกมรับไม่มีคนช่วยโรเบอร์สันเกมรุกไม่มีตัว
ใช่ คู่ขากันด้วย
เกมรุกไม่มีตัวแบบปิดเกมไม่มี match winner ใช่ไหมตอนนั้นเป็นประเด็นตรงนี้ใช่ไหมเออแต่เขาไปอยู่บาเยิร์นก็ไม่
ใช่ครับผม ใช่ใช่ใช่ อยู่
work
ก็อยู่ได้ฤดูกาลหนึ่งก็ต้องย้ายไปที่ซาอุดิโปรลีก
ไปอยู่กับอัลนัสเซอร์
ใช่ครับผม
ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยจากเรื่องกราฟชีวิตแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเขาพุ่งถึงขีดสุดแล้วไง
ใช่
ใช่
ซัมตันโอ้โหซัมตันนี่แบบขึ้นอย่างนี้นะมาลิเวอร์พูล
ว้าว
พอบาเยิร์นนี่ลงปักนี่เลยนะแต่ว่ากราฟชีวิตในฐานะนักเตะอาชีพลงก็จริงแต่บัญชีเงินในบัญชีที่พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อย
ใช่ ใช่ แล้วในซาอุฟอร์มเขาเป็นไงบ้างครับเจ๊
ๆไม่ได้เรื่องเลย
หรอ
เจ๊เคยพากย์
ไม่ได้เรื่องเลยเหรอ
AFC Champions League Elite อ่ะ
ครับ
นี่ขนาด Champions League นะ
อืม
ซึ่งเป็นเกมที่เข้มข้นนะทีมจากซาอุเจออิหร่านเจอทีมจากกาตาร์ มาเน่เล่นเหมือนเราดูภาพ slow อ่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้เราต้องขออนุญาตแฟนๆมาเน่อย่าโกรธกันนะเพราะเจ๊ดูเนี่ยโอเคคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยช้าก็จริงเพราะ40แล้วแต่มาเน่เพิ่งจะ 33 มันแบบมันคนละเรื่องเลยที่เราเห็นตอนเขาอยู่ลิเวอร์พูลเลยอะช้าไม่พอการออกบอล
ครับ โอ้
speed บอลน้ำหนักการเคลื่อนที่ผิดเพี้ยนไปหมด
ครับ
แต่ก็ว่าไม่ได้เนาะเพราะว่าอาจจะพ้นจุดความท้าทายไปแล้วอะ
อืม
จุดอิ่มตัว
จุดอิ่มตัวแล้วไปอยู่ที่ซาอุเนี่ยโอ้โห
ใช่
เม็ดเงิน
เงินนี่มาแบบเยอะมาก
ฟูฟู
ทีนี้เนี่ยมาเน่เนี่ยเขาก็มีเรื่องราวดีๆเยอะนะหลายคนที่ติดตามมาตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลอะ
ครับ
อ่า
สร้างโรง
เขาทำใช่
ใช
พยาบาลสร้าง่บ่อบำบัดน้ำเสีย
มูลนิธิ ทำมูลนิธิอะไร
มูลนิธิของมาเน่แล้วก็มีสร้างโรงเรียน
อ่า
อุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การเรียน
ช่วย ช่วยที่บ้านเกิด
ช่วยเยอะมากหมดเงินไปเยอะมากนะสำหรับซาดิโอมาเน่เพราะนั้นเนี่ยใครจะมองเขาอย่างไรก็ตามแต่คนที่เซเนกัลเนี่ยก็รักเขาแล้ว
คนดีอ่ะ
ฉายาไงณเดชน์แห่งแอนฟิลด์
ก็เทิดทูนเขา ถูกต้องณเดชน์แห่งแอนฟิลด์และณเดชน์แห่งเซเนกัลนั่นเองนะ
นิเกิล
ใช่ครับผม
สำหรับซาดิโอมาเน่
ไม่ใช่ซาดิโอมาไหม
มาไหม
เนี่ย
แฮ่
ต่อเลยฮะ
คนที่สองใครนะ
จินนี่ไวนาดุมครับผม
โอ้โห
ตอนนี้บอกว่าผมอ่ะชอบเป็นการส่วนตัว
จอร์จินิโอไวนาดุม
เป็นกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์
ครับ
จ้า
ก็คือย้ายมาในตลาดเดียวกันกับมาเน่เลยครับผม
อืม
ก็คือ2คนนี้มาในยุคของเจอร์เก้นคล็อป
อืม
แล้วก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้ ก็คือเป็นคนสำคัญในแดนกลางเลย
เป็นโครงสังคังเลยล่ะ
ใช่ก็มีเฮนโดมีไวนาดุมแล้วก็แบบวนๆกันไปอะไรเงี้ยมีเจมมิลเนอร์เข้ามาซึ่งไวนาดุมนะครับก็คือเป็นกองกลางแนวพลังงานเคลื่อนที่แล้วก็สามารถสอดเข้าไปเล่นเกมรุกได้ยอดเยี่ยมเลย
โอ้
ทำให้จีนี่เองนะครับก็เป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลไม่แพ้กันครับผมแล้วก็ภาพจำก็คือการยิงใส่บาร์เซโลนาครับผม
นะ
ใช่
นะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เข้ามาจากนิวคาสเซิล
ใช่
แล้วก็มายกระดับลิเวอร์พูลได้ในทันทีทันใดเลยเนี่ยตัวผู้เล่นที่ซื้อเข้ามามันต้องแบบนี้ซื้อมาแล้วปรับตัวเล็กน้อยแล้วใช้งานเลย
ใช่ใช้งานได้เลย
แต่ท้ายในปี
ครับ
2021 นะครับก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมเพราะว่าค่าเหนื่อยมันไม่ได้
จ้ะ
คือตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไปบาร์ซ่า
จ้ะ
แต่สุดท้ายเหมือนโดน hijack
อ๋อโดนแยกกันกลางอากาศ
ไปปารีสแทนใช่
แต่ก็ไม่ได้ถือว่า
ไม่ใช่ไง
แย่นะ
ใช่ครับผม
บาร์เซโลนากับปารีสแซงต์แชร์แมงในยุคนั้นน่ะ
มีเมสซี่มีเนย์มาร์
โอ้โห
ใช่
ก็ใช่
มี
ใช่
ไหมก็ถือว่าโหดอยู่นะ
แต่ก็ที่ทำให้จินนี่ต้อง drop ลงเพราะว่าอาการบาดเจ็บด้วยแล้วก็ไม่สามารถยึดเป็นตัวจริงได้
โอ้นี่สำคัญมาก
ใช่ครับผม
นักฟุตบอลเนี่ยต่อให้คุณได้รับค่าเหนื่อยเยอะแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ได้ลงเล่นเนี่ย
ใช่
ฟอร์มการเล่นคุณจะหายไปแล้วก็ชื่อเสียงเอยหรือว่าสปอตไลท์ที่เคยส่องคุณมันก็จะค่อยๆ fade ไป เนาะ
ก็พอไปไม่ปังก็เลยไปโรม่ายุคนามู
จ้า
แล้วก็สุดท้ายก็ไปที่อัลอิตติฟักในซาอุดิโปรลีกครับผม ซึ่งตอนอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาได้ค่าเหนื่อยแค่ 90,000 ปอนด์เองนะครับ
เฮ้ย
น้อยมาก
น้อยมากเลยนะ
ใช่
เฮ้ยนี่เพิ่งรู้เลยว่า
แต่จริงลิเวอร์พูลค่าเหนื่อย 90,000 ปอนด์นี่ 90,000 ปอนด์นี่คือแบบกลางๆนะ
90,000 ปูน
90,000 ปอนด์
กระดิ่ง 90,000 ปูน
90,000 ปูน 90,000 ปูน
นี่คนที่ไหนนี่90,000 ปูนนี่
คนสุราษฎร์บ้านพี่จ๊อก
คนถูกได้นี่
ใช่
ก็ถ้าเรามองตามที่พี่แจ๊บเล่าให้ฟัง
ครับ
90,000 ปอนด์กับลิเวอร์พูลเนี่ยดูเยอะนะกับลิเวอร์พูลเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยเขาประมาณแสนกลางๆ
ใช่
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 max สุดตอนนั้นคือฟานไดค์คือ 200,000 นะ
ใช่
แต่กับทีมอื่นอ่ะ 90,000 นี่คือ
น้อย
ขี้หมาแห้งเลยนะ
น้อยมากอะ
น้อยมากนะ
ระดับแบบตัวสำคัญของทีม
อันนี้คือคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะคว้าแชมป์ยูฟ่านะ
กัปตันทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะ
ใช่
โหถึงว่าไม่แปลกใจที่เขาตัดใจไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วก็ย้ายออกไปแซงชักแมงนะก็เข้าใจได้แต่ล่าสุดก็อยู่ในอัลอิติฟักในซาอุดิโปรลีกนี่ทุกนี้เรื่องเงินนี่เรื่องเล็กละ
ครับ
โอ้โหแบบ
ใช่
ถ้าอยากเล่น
แทบจะเอาเงินมาปูเป็นเตียงได้เลยตอนเนี้ย เหมือนมาเน่แหละอ่ะก็จริงๆตัวนี้เจ๊ดำชอบนะเขาเป็นดาวรุ่งอยู่กับไฟนอร์ดรอตเทอร์ดัม
ครับ
พีเซโดเฟนจนมานิวคาสเซิลเนี่ยก็ชอบนะแล้วตอนนั้นที่นิวคาสเซิลตกชั้นเนี่ยยังแอบคิดว่าเฮ้ยตัวเนี้ยน่าสนใจ น่าจะไปดึงมาอยู่กับยูไนเต็ดแต่ว่านะอย่างที่รู้กันยูไนเต็ดในยุคของหลุยส์ฟานกาลโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยเขาจะไม่ชอบผู้เล่นแบบนี้เขาชอบผู้เล่นแบบ
ครับ อืม
big name ชอบแบบต้องมาแบบมีชื่อชั้นหน่อยอะไรเงี้ยก็หลุดไปที่ลิเวอร์พูลแล้วก็เก่งมากแต่ว่าช่วงหลังก็บาดเจ็บขาหักมั่งอะไรมั่งก็โรยราไปตามวัยก็แล้วกันนะนั่นคือคนที่2นะ
ครับ ครับ
ที่เสียใจและผิดหวังเมื่อย้ายออกจากลิเวอร์พูลไป
ครับ
คนที่3นี่โคตรชัด
ใช่
ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนี่คือหนึ่งในคนที่ถูกตราหน้าว่ามึงจะไปได้สักกี่น้ำถ้ามึงออกจากพวกกูไปถึงขั้นว่าเยนคล็อปเองเคยให้สัมภาษณ์เคยบอกเจ้าตัวเราเฮ้ย อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ครับ
แล้วนายจะมีรูปปั้นที่หน้าแอนฟิลด์
ใช่
แต่ถ้าเองย้ายออกไปเนี่ยเองจะกลายเป็นนักเตะธรรมดาไปเลย
โห
แต่เขาไม่ฟังนั่นคือพ่อมดน้อยฟิลิเป้คูตินโญ่นั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็น playmaker หนึ่งคนที่ตกใจนะ
ไม่รอใครเลย
<laughs> ไม่รอไม่รู้มาหรือเปล่าไงต้องเล่นไปก่อน ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีม
ครับ ใช่
เพราะวิธีการของเขาเนี่ยมันไม่น่ารักหนึ่งไม่น่ารักสองคือ อยู่ด้วยกันมาเนี่ยปลุกปั้นกันมาเนี่ยแทนที่จะให้เกียรติต้นสังกัดสักหน่อย ก็ไปทำอะไรที่มันไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่เนาะตอนนั้นเนี่ยแบรนแดน โรเจอร์สดึงมาจากอินเตอร์มิลานตอนนั้นค่าตัวประมาณ8ล้านหรือไงเนี่ยถูกมาก
อืม
แล้วก็มาปั้นยกระดับจากกองกลางตัวรุกไปเล่นตัวรุกฝั่งซ้าย แล้วก็มีท่าไม้ตาย
ใช่
เลี้ยงเลี้ยงแล้วตัดเข้าในแล้วก็ปั่นโค้งเนี่ยโอ้โหยูเต็ดโดนไปหลายลูกเหมือนกันนะในยุคที่คูตินโญ่
แล้วปั่น
peak ๆเนี่ยนะพอมาอยู่กับเยอร์เกนคล็อป JK เนี่ยก็ต่อยอดไปอีกโดยสภาพร่างกายที่ดีขึ้น การปรับตัวการพูดภาษาอังกฤษได้แล้วใช้ชีวิตในอังกฤษมาหลายปีแล้วทำให้คล็อปเนี่ยชื่นชมแล้วก็วางคูตินโญ่เนี่ยเป็นหัวใจของทีมเลย เหมือนว่าเฮ้ยมึงอยู่ที่นี่อย่าไปไหนเชื่อพี่นะแต่พอ top แล้ว peak แล้วมันเป็นอย่างนี้
อืม
เหมือนที่ดำพูดไว้ว่านักเตะจากลาตินอเมริกาจากแอฟริกาเนี่ยเรื่องความซื่อสัตย์เนี่ยโอเคอาจจะมีในส่วนน้อยหรืออะไรก็ว่าไป แต่เรื่องเงินเรื่องปากท้องมาก่อน
อ่า
เพราะเขาเกิดมาจากครอบครัวที่ยากลำบากปากกัดตีนถีบอะไรก็ว่าไปเนาะชีวิตคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน กลายเป็นว่าไปเตะตาทีมอย่างบาร์เซโลนา
ครับ
แล้วก็เหมือนเดิม
ทีมในฝัน
ทีมในฝัน
ฝันตั้งแต่เด็ก
ไม่รู้ฝันมีกี่ทีมก็ไม่รู้ฝันเหลือเกินบาร์ซ่าเองก็อยากได้คูตินโญ่แต่เขาก็พยายามหยั่งเชิงเพราะเขาไม่อยากมีปัญหากับลิเวอร์พูล
อืม
ในการที่จะไปจีบจะไปเอาตัวมาแบบเขาเลยไปหักหน้าหรือไปเล่นนอกสนามอ่ะใช้สื่อกดดันอะไรแบบนี้ซึ่งเคยทำมาบ่อยๆก็ไม่อยากจะทำแบบนั้นแต่กลายเป็นว่าคูตินโญ่อยากย้ายที่สุดในชีวิตกูจะต้องออกจากทีมนี้ให้
หักหน้า ครับ
ต้องมาให้ได้
ได้ ไปเล่นฟีฟ่าเดย์กับทีมชาติบราซิลยิงประตูได้ไปร้องไห้อยู่ตรงมุมธงเพื่อนต้องไปปลอบเอาทำไมเป็นไรทำไมเป็นไรเดี๋ยวก็กลับไปก็ไปเคลียร์กับสโมสรเล่นเอาแฟนลิเวอร์พูลในช่วงนั้นเนี่ยเขาเลยหมายหัวแล้ว
ใช่
มึงกับกูเนี่ยอยู่กันไม่ได้ถ้าแบบนี้สุดท้ายฝีไปแตกในช่วงตลาดหน้าหนาวปี 2018 บาร์เซโลนาควักเงินกว่า105
แยกย้าย ครับ
ล้านปอนด์เป็นเงินก้อนแรก
ครับ
และมีมูลค่า add-on จะไปแตะหลัก140 ล้านปอนด์ได้
โห
รวมเงื่อนไขนะ
โคตรเยอะ
เยอะมากนะ แต่ในการย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาเนี่ยอันนี้คือความชิบหายเกิดขึ้นเลยเพราะบาร์ซ่าเล่น 4-3-3 เนย์มาร์จูเนียร์เล่นปีกซ้ายคูตินโญ่ก็ไม่ได้พลิ้วไม่ได้คล่อง
อ่า
ใช่ไม่ใช่ปีก
ขนาดนั้น
ใช่
แบบนี้
ไอ้ครั้นจะถอยมาเป็นกลางเบอร์ 8 ก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้
เบอร์ 8 ก็เป็นกองกลางที่แบบเคลื่อนที่ดีมีทักษะสูงแล้วครองบอลได้อะไรอย่างนี้คูตินโญ่จะเป็นพวกผู้เล่นที่ทะลุทะลวงในพื้นที่สุดท้ายก็หาจุดหาที่จะใส่ลงไปในแท็กติกเนี่ยนานมากสุดท้ายปรับไปปรับมาไม่ได้
อืม จ่ายบอลอะไร
เข้ากับทีมไม่ได้โดนปล่อยยืมไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกกลายไปอยู่บาเยิร์นมายิงบาร์ซ่าตกรอบอีก
อืม
เป็นต้นสังกัดแท้ๆในแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าจำมันได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่จำได้
เพราะมันไม่มีกฎห้ามตอนนั้นจบฤดูกาลบาเยิร์นก็ไม่ซื้อเพราะว่าดูแล้ว
อืม
ยืมมาใช้แล้วก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่หว่าอะไรเงี้ยเนาะก็เลยปล่อยกลับมาอยู่กับบาร์เซโลนาอีกรอบหนึ่งบาร์ซ่าก็บอกกูก็ไม่เอามึงแล้วมึงยิงกูตกรอบ
อืม
ไปวิลล่าแล้วกันในยุคของสตีเฟนเจอราร์ด
ใช่
แล้วก็ไม่ work อีกก็กลับไปอยู่กับวาสโกดากามา ทีมในบราซิลนั่นเองโอ้โหเห็นไหมเนี่ยคือกราฟชีวิตของคนที่บางทีตัดสินใจผิดพลาดแค่แกลกเดียวเนี่ยนะ
ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต
เขาบอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวคือแบบนี้เลยถ้าตอนนั้นอยู่กับลิเวอร์พูลนะป่านนี้คว้าแชมป์ไม่รู้กี่แชมป์ต่อกี่แชมป์แล้ว
แล้วแบบลิเวอร์พูลไม่มีกลางอย่างนี้มานานเลยอะ
ใช่
จบในคำนี้แหละคูตินโญ่นั่นแหละ
จริงนะพอหมดจากคูตินโญ่มาก็ไม่มีเลยนะ
ยังไม่มีเลยครับ
จริงจริงจริงเพราะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถ้าจะพูดถึงเรื่องที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้วน่าผิดหวังน่าเสียใจที่สุดไอ้หมอนี่แหละส่วนตัวเจ๊ว่าที่สุดแล้ว
คนนี้แหละ
ครับ
นะสำหรับเฟลิเป้คูตินโญ่และที่น่าจะดีใจคือแฟนๆลิเวอร์พูลที่ได้เงินก้อนเนี้ย100
ได้เงิน
กว่าล้านเนี่ย
แลกเปลี่ยนมาเป็น
ไปซื้อผู้เล่นเยอะแยะเลยที่มาช่วยลิเวอร์พูลให้ประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมานั่นเอง
ซื้อ
ครับ
นี่คือคนที่3นะจ๊ะนั่นคือเฟลิเป้คูตินโญ่
โย่ผ่านแล้ว
ใช้ได้ ไปต่อกันที่คนที่4นะจ๊ะอันนี้เป็นปีกทีมชาติอิสราเอลนั่นเองนะจ๊ะ อิสราเอลนะยอสซี่เบนายูนั่นเองนะตัวนี้หลายคนอาจจะลืมไปแล้วแต่จะนำเอากลับมาให้ได้นึกถึงกันอีกรอบนึงแล้วกันสำหรับปีกชาวยิวที่อ่อนแอนอรชรแต่ว่า
ไม่ได้อยู่
ครับ
ทักษะดีครองบอลได้แล้วก็เล่นเกมรุกได้อย่างเฉียบขาดแล้วก็หวือหวาด้วยนั่นเองนะจ๊ะเขาโด่งดังกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะแล้วก็พาเวสต์แฮมเข้าชิงเอฟเอคัพเจอลิเวอร์พูลนี่แหละ
อ่า
ปี 2006 นะแล้วก็เป็นหนึ่งในแมตช์คลาสสิกของลิเวอร์พูลเลยจะแพ้อยู่แล้วได้พี่เจิดสตีเวนเจอราร์ดยิงในช่วงทดเจ็บแล้วก็ไปชนะในการดวลจุดโทษก็ว่าไปหลังจากนั้นก็อยู่กับขุนค้อนต่อเนื่องไปต่อสัญญาไปแล้ว
อืม ครับ
แต่ เลือกย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2007 เพราะว่าก็ชื่อชั้นเนาะเวสต์แฮมมาลิเวอร์พูลมันโอ้โหมันแบบ
อ่า
ขึ้นมา
ต่างกันเยอะอยู่แต่ย้ายมาเนี่ยชีวิตไม่เหมือนฝันหรอกก็ไม่ได้เป็นตัวจริงเป็นสำรองถ้าเป็นส่วนใหญ่ลงไปเล่นในช่วงท้ายเกมบ้างเป็น
ใช่
super sub บ้างเป็นอะไรบ้างแต่ก็ลงแล้วก็ยิงประตูช่วยลิเวอร์พูลอยู่บ้าง
ครับ
จนถึงปี 2010 เจ้าตัวก็เลือกย้ายไปอยู่กับเชลซีตอนนั้นค่าตัวมัน5ล้านปอนด์นะจ๊ะก็อยากจะประสบความสำเร็จแต่ว่าไปเชลซีหนักกว่าเดิมเจ็บพักยาวเลย
อืม ครับ โอ้
ไม่ได้เล่นเลย
ครับ
โหเศร้าเลย
และชีวิตก็ไปวนเวียนอยู่ในทีมลอนดอนก็คือไป อาร์เซนอลกลับไปทีมเก่าอย่างเวสต์แฮมหมดสัญญาก็ยังอยู่ในทีมในลอนดอนเหมือนเดิมก็คือ
ครับ
Queen's Park Rangers นะจ๊ะและกลับไปเล่นที่ลีกอิสราเอลก่อนจะแขวนสตั๊ดไปในที่สุดนั่นเองซึ่งอันนี้หลายคนบอกเอ๊ะมันก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดมองจากกราฟชีวิตอะ
อ่า
อืม
โอ้กับเวสต์แฮมนี่พุ่งเลยนะ
ใช่ขึ้นมา
แล้วก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลนี่ก็คือโอเคมันประมาณนี้แหละ
ทรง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 
มาโดนถีบไง
แต่ทีนี้มัน <laughs> ใช่
ที่เชลซีถีบอะโบซิงวาไหม
โบซิงวาไปโดนถีบน่าจะเป็นภาพจำภาพเดียวที่แฟนลิเวอร์พูลจำเขาได้เลยมั้ง
ใช่ผมจำเนี่ยโดนถีบอย่างเดียวอะ
ที่โดนถีบตรงมุมธงเนาะ
ใช่
สำหรับยอสซี่เบนายูล่าสุดเพิ่งกลับมาเล่นกับทีมตำนานลิเวอร์พูลนะ
การกุศล
การกุศลที่เจอกับเชลซีนะจ๊ะก็หน้าตาดูแปลกไปเยอะเลยนะ
ใครแต่ใครกับเจอหลาดนะ
เจ๊ยังถามพี่แจ๊คไอ้ตัวนี้อาจรู้จักไหมได้เป็นไงไอ้แจ๊คบอกจำไม่ได้เจ๊
บังที่ไหนเนี่ย
เบนายูไงบอกเอ้าเลยเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยสำหรับยอสซี่เบนายูนั่นเองนะจ๊ะปีกทีมชาติอิสราเอล
ใช่
ส่วนคนนี้คนที่5ก็เป็นหนึ่งเครื่องหมายการค้าเหมือนกันว่าการย้ายออกจากลิเวอร์พูล
ครับ
ครับ
แล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วน่าผิดหวังน่าเสียใจนี่คือหนึ่งคนนั้นก็คือ
เฟอร์นันโดตอม่อ ตอเรสนั่นเอง
อุ้ยโหรอกูรออยู่เลยมึงนัดกันแน่นอนดูทรงนี้กองหน้าทีมชาติสเปนเจ้าของฉายาเอลนินโย
ครับ
ครับผม
เป็นไงจ่าบิ๊ก
ตอเรสเนี่ยครับเขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่มีแววดีมาจากแอตเลติโกมาดริดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ย้ายมาลิเวอร์พูลในปี
อืม อ่า
2007 นั่นเองนะครับก็สถาปนาตัวเองเป็นกองหน้าระดับพระกาฬนะครับ
จ้า โอ้โหเจ๋งเจ๋ง
ก็คือเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่แบบว่ามีความเร็วจัดจ้านจบสกอร์ดีนะครับฟอร์มดีมากๆนะครับกับหงส์แดงแล้วก็ไปคว้าแชมป์กับทีมชาติสเปนในยูโร
อืม
2008 นะครับ
ก็เรียกว่าต่อยอดฟอร์มตัวเอง
ใช่ครับผม
จ้า
ก่อนที่เขาจะกลายเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลนะครับประสานงานกับกัปตันนมหนูนะครับเฮ้ยกัปตันไดนาโม
อ๋อกัปตันนุ่มหนูกับไดนาโม
สตีเฟนเจอราร์ด
สุดยอดเลยเจี๊ยบ
นมหนูของจันกุ๊กผมเองได้
อ๋อโอเคโอเค
ยืมมาใช้หน่อยได้ไหม
อ๋อไอเอาแต่เดี๋ยวอันดีๆมาดีกว่ามาหลัง
ก็มันไม่ค่อยมีอะไรดีไงก็เลย
เดี๋ยวมึงโดนแน่
ก็เลยเอามา
<laughs> โอเคโอเค
โดนทัวร์แฟนคลับจานกุ๊กครับผมด้อมจานกุ๊ก
โอ้ไม่มีหรอก
ลงแล้วไม่มี
ดูแล้วจะเทไปทางนู้น
ด้อมซ้ำ
ดูแล้วจะรอซ้ำอย่างเดียว
โอเคครับก็
ก็เป็นคู่ดูโอนะ
ใช่
ตอเรสกับเจอราร์ด
ใช่ครับเป็นคู่ดูโอที่อันตรายมากนะครับแล้วก็ช่วยให้ทีมนะครับมีโอกาสลุ้นแชมป์เหมือนกัน
จ้า เออ
แต่ว่าพอไม่ได้นะครับก็เลยแบบว่าเกิดเครื่องหมายคำถามแล้วว่าแบบเขาจะประสบความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่อะไรเงี้ยแบบ
ซึ่งต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลในช่วงนั้นเนี่ย มันมีตัวเก่งอยู่ประมาณเนี้ย
มีตัวแบกแต่แบบ
สองสามตัวเนี่ยแต่ที่เหลือมันองค์ประกอบมันไม่ได้อะเนาะ
ใช่ครับ ก็สุดท้ายเนี่ยในปีตลาดหน้าหนาว 2011 นะครับตอเรสตัดสินใจไปร่วมทัพกับเชลซีนะครับผม
จ้า 50 ล้านปอนด์ถ้าจำมันได้
ใช่ครับผม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแฟนๆลิเวอร์พูลก็ตกกระจายเพราะว่าเป็นการย้ายที่แบบรวดเร็วในช่วงท้ายตลาด
ใช่ ปุ๊บปั๊บอ่ะ
แล้วก็เลยไปคว้าเอา
อันนี้แคโร
แอนดี้แคโรกับหลุยส์ซัวเถา
ใช่ โซเลส
หรือโซเลส
หลุยส์โซเลสมานั่นเอง2ตัวก็มาช่วยอุดรูรั่วของตอเรสที่ย้ายไปอยู่กับเชลซีนั่นเองนะจ๊ะ
ครับ
ครับผมแต่ตอนที่เขาย้ายไปอยู่กับเชลซีเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้สร้าง
อืม
Impact อะไรมากนะครับเพราะว่าแบบคือด้วยยอดทำประตูเขาเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมก็คือตอเรสเนี่ยพอได้ย้ายไปเชลซีนะครับก็ได้คว้าแชมป์อย่างสมใจนะครับก็ทั้ง
อืมอ่า จ้ะ อ่า
แชมป์ FA ครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกนะครับ
เออ อืม อืม
ทำให้แบบว่าคนก็คิดว่าเอ้ยเขาอะย้ายออกมาเนี่ย แบบมันไม่ปังจริงหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือตัวเขาอะฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าเรื่องความประสบความสำเร็จกับทีมเนี่ยเขาถือว่าอยู่ในช่วงที่แบบพอดีดีกว่า
อืมอืม เออ ก็ต้องยอมรับว่ากับเชลซีเนี่ยมันได้ถ้วยจริงแต่ว่าฟอร์มอ่ะต้องยอมรับว่าตอนอยู่กับลิเวอร์พูลดีกว่าชัดเจนดีกว่าแบบฟ้ากับเหวเลยนะกับเชลซีแฟนเชลซีไม่รู้คิดเหมือนเจ๊ป่ะนะเจ๊จำตอเรสได้ลูกเด่นๆคือลูกที่เลี้ยงหลุดเดี่ยวมาเจอกับวิกตอร์
แต่ ใช่ ดีกว่าเยอะ ครับ
ยิงออก
บาลเดสอะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
บาซ่า นั่นอะแล้วล็อกหลบแล้วยิงแล้วเป็นประตูที่พาเชลซีเข้าไปชิงอะ
ก็หลบ เข้าชิงใช่
นั่นอะคือน่าจะเป็นภาพเดียวเลยมั้ง
ภาพจำ อืม
ถ้ามันเขาโดดเดี่ยวแล้วยิงออกบ่อยด้วยมั้ย
ใช่กับยูไนเต็ดก็มีไง
ใช่ ยูไนเต็ด
ใช่
ที่แตะหลบประตูไปแล้วแล้วเหลือแต่เสาแล้วยิงออกอ่ะ
หลบบิดปะ อืม
เพราะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่สำเร็จจริง
ครับ
ในฐานะผู้เล่นกับทีมแต่ ฟอร์มส่วนตัวเนี่ย
ไม่
เถียงไม่ได้เลยว่ากับลิเวอร์พูลนี่คือ
ใช่
the best ที่สุดแล้วในยุคนั้นนั่นเองนะเห็นด้วยไหม
ครับ เห็นด้วยครับ
เห็นไหมครับ
แฟนลิเวอร์พูลนะ แล้วผิดหวังไหมตอนเขาย้ายออกไป
ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่อะแต่คือผมชอบตอนเรียนมากครับแบบด้วยการแบบ
เสียดาย ทรงผม
แขนยาว
อ่า
ผมยาว
แล้วก็มีคาดผมใช่
คาด
ใช่คือแบบหล่อตอนนั้นอะสาวกรี๊ด
ไหม อยากเป็นเหมือนเขา
ไม่อยาก
อ๋อ
อยากเป็นเขาตอนนี้ที่เขาแบบเล่นกล้ามไง
แต่ล่าสุดไปเล่นกล้ามกับไอ้นี่เมซุตโอ่ซิลตัวเบ้อเริ่มเลยนะ
ใช ตัวเบ้อเริ่มเลย
นั่นคือเฟรนโดตอเรสนั่นเองนะจ๊ะ
คนที่6ครับ
จ้า
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
เอ๊
ปีเตอร์คราวส์
ไม่ใช่สไปเดอร์เกิร์ล
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน ก็คือเขาเป็นกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับ
จ้า
ครับ
ที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันมาลิเวอร์พูลในปี 2005 แล้วก็มาช่วยทีมนะครับคว้าแชมป์
ครับผม
FA ครับแล้วก็โล่การกุศลได้อย่างล้าสมัยนั่นเองนะครับผมและอีกทั้งนะครับเขายังพาทีมเข้าชิง แชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับผม
2007นะ
ใช่ใช่ปี
ใช่
2007 ที่ไปแพ้มิลาน
นั้นแพ้มิลานก็คือเนี่ยแหละครับนี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับใช่เพราะว่าเขาอ่ะแบบว่าไม่ได้ลงเป็นตัวจริง
อ๋อเหรอ อ๋อคือเล่นมาตลอดแต่พอเป็นนัดชิงปั๊บไม่ได้เล่น
คือแบบ ใช่แต่พอถึงนัดชิงปุ๊บ คิดว่าแบบเฮ้ยการที่ออกมาจากลิเวอร์พูลเร็วเกินไปเนี่ยทำให้แบบดูแล้วหลังจากตอเรสเข้ามาเนี่ยก็แบบเอ้ยก็ไม่ได้มีใครที่แบบว่า
อ่า อ๋อ
อ่
แบบ
คือถ้า
า
ไม่ได้ปัง
ทนอยู่อีกหน่อยนึงอ่ะได้เล่นกับตอเรสบ้างไม่เล่นบ้างแต่ว่า
มีโอกาสได้เล่นได้เล่นแน่นอน ใช่อย่างน้อยก็ช่วยทีม
หลังจากนั้นที่ย้ายมาหลังจากตอเรสอ่ะไม่มีใครเก่งอ๋อ
ก็ไม่ได้มีจนกว่าจะมาถึงก็ซัวเรสอ่ะ
เออ
แล้วตอนนี้ก็เงียบๆไปเลย
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่เขายอมรับว่าเขาย้ายออกจากลิเวอร์พูลเร็วเกินไปหน่อย
ใช่ครับ
และเป็นการย้ายที่แบบก็ปักหัวลงเลยนะ
ใช่ลงยาวเลยทีนี้
พอสมัตอะไรไปมั่วซั่วตัวเหลงเลยแล้วเล่นไปอีกหลายต่อหลายทีมมากเลยซึ่งเช่นกันล่าสุดก็เพิ่งกลับมาเล่น
ใช่ เป็นนักเตะพเนจร
หม่งได้ด้วย
ยิง2ประตูนะ
ก็คือบอกว่าลิเวอร์พูลไม่มีกองหน้าอย่างเงี้ยเลยอะ
ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่แฟนลิเวอร์พูลก็รักเขาเพราะว่า
ใช่ครับ
ไม่เคยพูดอะไรเสียหายถึงลิเวอร์พูลเลยนะและเป็น
ใช่
ใช่เขา
คนตลกด้วย
น่า
ถ้าดีใจเขาเป็นไง
รัก ก็
โรบอคอป
เต้นตัวใช่โรบคอปโรบคอป
โลโบคราวช์ ที่เขาแซวว่าเป็นโลโบคราวช์นั่นเองนะจ๊ะ
ถ้าเต้นเฟี้ยว
ปิดท้ายกันที่ตำนานสโต๊กซิตี้
อืม
ไมเคิลโอยัว
แน่
ไมเคิลโอเว่นนั่นเองนะจ๊ะกองหน้าทีมชาติอังกฤษเจ้าของฉายาเบบี้โกนะ
ครับผม
และเขาเนี่ยคว้าบัลลงดอร์กับลิเวอร์พูลด้วยและจนถึงปัจจุบันก็เป็นบัลลงดอร์ครั้งเดียวของสโมสรลิเวอร์พูลด้วย
ใช่
และเป็นเด็กสร้างของอะคาเดมี่ด้วยนะคือเป็นความหวังทุกอย่างที่แฟนๆลิเวอร์พูลบรรดาเดอะคอปเนี่ยคาดหวังไว้เยอะมากๆแล้วก็ขึ้นมาเร็วไปฟุตบอลโลกฟรองก์98กลับมาเป็นตัวหลักให้ลิเวอร์พูลคว้า3แชมป์ปี
ครับ อืม
2001 เนี่ยนะความเร็วความคล่องตัวการจบสกอร์ที่ดีจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นมากๆนะจนกลายเป็นดาราซัลโวพรีเมียร์ลีกได้2สมัยติดต่อกัน
อืม
ก่อนที่ปี 2001 เนี่ยจะพาลิเวอร์พูลคว้า3แชมป์ที่ดำบอก
ครับ
ครับ
FA คัพลีกคัพยูฟ่าคัพแล้วก็5แชมป์ในปีนั้นก็คือมีโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์
อ๋อ
อืม
ยูฟ่าซูเปอร์คัพด้วย
โห
กดบัลลงดอร์ไปเรียบร้อยในปี 2001 นั่นเองจ้ะก็ยิงให้กับลิเวอร์พูลมาอย่างต่อเนื่องเลยแต่ว่ากับแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมัน
ครับ
ก็รู้กันเนาะลิเวอร์พูลในช่วงนั้นนี่มันไม่ได้โดดเด่นแบบนั้นก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอยากจะย้ายออกไปเพื่อประสบความสำเร็จที่มันใหญ่กว่านั้น
ครับ
และตัดสินใจในปี
ครับผม
2004 ย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดค่าตัวตอนนั้น 8 ล้านปอนด์
เยอะไหมในยุคนั้นเจ๊
น้อยมาก
น้อยมาก
อ๋อน้อย
คือโอเว่นตอนนั้นเขาถูกประเมินค่าไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-40 ล้านปอนด์
อ่า
อืม
ซึ่งมันเยอะมากนะ
ในยุคนั้น
แต่เขาไม่ยอมต่อสัญญาไงสัญญามันเหลือน้อย
ครับ คุณไหม
อ๋อ
ก็เลยต้องตัดใจปล่อยออกไป
ปัจจุบันก็มีจะมีไหม
แบบเดิมเนี่ยแหละวันนี้ที่เรา on คลิปเนี่ยอาจจะ official ไปแล้วก็ได้ไม่รู้นะ
มีสิทธิ์ไปนะใช่
ก็ย้ายไปอยู่กับมาดริดในยุคของกาลาติกอส
ครับ
ปี 2004 แต่ก็เล่นแค่ปีเดียวเพราะว่า
ครับ อืม
ย้ายไปตรงนั้น
มีแต่แบบโอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรด
โอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรดมากเลยนะแล้วก็ไม่ไหวก็เลยย้ายกลับมาอยู่กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ย้ายกลับมาปุ๊บ2ฤดูกาลแรกที่ย้ายกลับมารักษาตัวล้วนๆเลย
ครับ อืม
อ๋อพอลงมา
หัวเข่าข้อเท้าอะไรเจ็บมั่วเจ็บซั่วไปหมดนะ พอหมดสัญญานิวคาสเซิลปุ๊บเนี่ย ก็หาทีมอยู่
ครับ
อืม
จะไปไหนดีวะนู่นนี่นั่นลิเวอร์พูลก็ไม่ดึงกลับกลายเป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันกับความโรคจิตของป๋า
อืม
ไปดึงไมเคิลโอเว่นมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดและมอบเสื้อเบอร์ 7 ให้เลย ไม่พอเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูไนเต็ดด้วย
อืม แชมป์แรกของเขาด้วย
แต่ถ้านับฟอร์มการเล่นจริงเนี่ยตั้งแต่ออกจากลิเวอร์พูลไปเนี่ยก็ไม่เคย peak อีกเลยนะ
ครับ
อืม
เจ็บออดๆแอดๆกลายเป็นแบบน้ำหนักตัวก็ขึ้นสภาพความเร็วหายไปการจบสกอร์ที่คมๆก็ไม่ค่อยมีเล่นน้อยด้วยอะไรแบบนี้เนาะก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตามที่เขาต้องการกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะแต่แฟนลิเวอร์พูลเองก็ยังไม่ให้อภัยนะตอนนี้ตัวนี้
ผมไม่อินไงผมก็เลยแบบ
อ๋อไม่ทัน
ใช่ไม่ได้อินเท่าไหร่
เพราะแฟนลิเวอร์พูลหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้มองว่าไมเคิลโอเว่นเป็นตำนานหงแดงนะเหมือนเขาก็ฝังใจไปแล้วอะ
อืม คุณย้ายไป
คุณย้ายไปอยู่กับยูไนเต็ดแล้วไปได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับยูไนเต็ดอีกอะ
อืมยูไนเต็ด
ครับ
ใช่ไหมกลายเป็นว่าเขาก็มองว่าเป็นตำนานสโต๊กซิตี้ที่เขาแซวกัน
อืม
อืม
สำหรับไมเคิลโอเว่นซึ่งถ้ามองจริงแล้วเจ๊ว่าโอเว่นแต่ใจตอนนั้นเร็วไปนิดนึง เพราะการย้ายไปอยู่กับทีมอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยมันไม่ได้ง่าย
ตอนนั้นเด็กเลยใช่ไหมเด็กอยู่ด้วย
เด็กยังเด็กอยู่แล้วย้ายไปอยู่กับมาดริดปีเดียวแกคิดดูดิ
ปีเดียวไป
มันไม่ได้ช่วยเลยสุดท้ายกลับมานิวคาสเซิลเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบขาลงแล้วอ่ะ
ใช่
เพราะนิวคาสเซิลในยุคนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ลุ้นอะไรกับใครเขาหรอกสู้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อสัญญาไปหรืออะไรก็ว่าไปอาจจะเป็นผู้เล่นที่แฟนๆรักเหมือนเจมี่คาราเกอร์สตีเวนเจอราร์ดหรือแม้กระทั่งร็อบบี้ฟาวเลอร์ก็ได้
อ่า ครับ
ใช่ไหมแต่ก็ไม่เกิดขึ้นนะนั่นคือไมเคิลโอเว่นนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะและนี่คือ7คนนะ
ครับ
ที่ออกจากลิเวอร์พูลไปแล้วเนี่ยยืนยันเลยว่าเป็นผู้เล่นที่ต้องมาเสียใจภายหลังเพราะว่าย้ายออกจากพวกพี่หงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองถามช่วงท้ายคุณว่าปังไหมเทรนต์ไปมาดริด
อ่าได้ครับ โอ้ ผมว่าปังเพราะว่ากับมาดริดเกมรับอาจจะไม่ต้องเท่าไหร่
เพราะมีพวกลูดิเกอร์มีพวกอะไรมาช่วยเนาะ
เน้นลุก อาจจะเป็นเกมลุกที่กบแผลเกมรับ ใช่อาจจะลูกเปิดลูกอาจจะ cross ให้เอ็มบัปเป้โฉบโหม่งไหมอะไรเงี้ยใช่ผมว่าสุดท้ายก็เขาก็ได้กับเราเยอะแล้วกับลิเวอร์พูลอ่ะก็ให้ครับแบบไปตรงนั้น
ให้เขาไปตามความฝันอะไรก็ว่าไปความท้าทายใหม่ๆ
ใช่เดี๋ยว ก็รู้เรื่อง นะเรารู้เรื่อง
ทำไมปิดท้ายแปลกๆวะเดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะรอดูนะนั่นคือ7นักเตะอาจจะเพิ่มคนที่8เป็นเทรนด์หรือเปล่าพวกแกลองคอมเมนต์มาแล้วกันคิดเห็นยังไงนะจ๊ะและอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำและทีมงานได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เช่นเคยนะจ๊ะแล้วก็อยู่กันที่นี่แหละเจ๊ดำ
น่าดู ครับผม
Official นั่นเองนี่หอยหลอดนะอ้าวอวยพรแฟนๆเหมือนเดิม
ครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับกับการที่มาดูคลิปของพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับสำคัญมากนะครับช่วงนี้หรือว่าช่วงต่อไปก็ ดูแลตลอดเลยนะครับอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันนานๆนะครับอยู่กับคนที่เรารักนะครับ
นี่โอ้ยสุดยอดเลยคุณอาเชิญเลยคุณแจ๊บ
ครับผม ก็ช่วงนี้เล่นน้ำก็อย่าไปลวนลามใครนะครับ
เอ้ยอันนั้นน่าจะ
อันนี้บอกใคร
บอกจ่ายบิ๊กใช่
อ๋อ
โอ้ยไม่ใช่ทางผมไปแล้ว
ไม่เขาเรียกว่าเล่นกันแบบพอประมาณ
นึกบอก เอาแบบพอสนุกสนุก
สนุกสนุก
พอล้ว
แล้วก็
ฮะ
งแป้งไปแปะหน้าแบบเบาๆเบาๆ
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เจ๊ฝากประจำก็คือเมาแล้วอย่าขับเลย
จ้ะ สำคัญมากเรื่องนี้ขอร้องกันเลย
อันตรายในสงกรานต์7วันอันตรายเนี่ยเดี๋ยวมีให้เห็น
คือดื่มได้อันนี้มันห้ามกันไม่ได้
ใช่
ใครอยากจะดื่มอยากจะเฮฮาปาร์ตี้เต็มที่แต่ขออย่างเดียวอย่าขับรถ
แต่ อย่าขับ
ก็ที่เจ๊ไปเข้าด่านมาแล้วตำรวจถามว่าดื่มหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใช่ก็เลยบอกตำรวจขอเพียวๆสักแก้วหนึ่งเฮ้
เฮ้ไม่ใช่
จะบ้าเลยไงคนละอย่างกัน ฝากด้วยแล้วกันเมาไม่ขับนะจ๊ะในช่วงเทศกาลแบบนี้นะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะให้รอดนะ
ไปเว้ย
ไปเว้ย